ไปถึงแล้วนะครับบน
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เขาช้างเผือก
เกือบตายเลยค่ะ กว่าจะถึง
เขาบอกว่า
โอเค
รถติดมาก
ทางขึ้นทางขึ้นไม่เท่าไหร่นะครับ
ให้เห็นว่าเราเดินรูปนี้ อืม
ให้ดูทางเดินมาตอนนี้อีกกลุ่มหนึ่งยังขึ้นมาไม่ถึงนะครับ
ย้อนแสง เมื่อกี้มันล่ม
เวลาตอนนี้เท่าไหร่ครับ
สี่โมงสิบสี่ค่ะ ใช้เวลาเดินทางเกือบหนึ่งชั่วโมง
จาก
จากที่พักค่ะ
จากเต็นท์
ก็นั่นแหละค่ะ
อ่าโอเคชิวกันไปนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาถ่ายรูปเล่นกันค่ะ
ก็ต้องนั่งรออีกสักพักครับจนขึ้นมาหมดแล้วค่อยลง
เราประมาณแก๊งที่สองสองสาม
มองไม่เห็นไฟอ่ะ ใครเห็นบอก
โอเค